สวัสดีทุกคนที่ชอบเรื่องลี้ลับกันด้วยนะครับ วันนี้น้าผีมีเรื่องอยากให้ทุกคนได้ฟังกัน มันจะเป็นยังไงถ้าบ้านที่คุณซื้อมันมีบางอย่างติดมาด้วย กับเรื่อง1บ้าน2วิญญาณ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกัน โปรด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วย ไปรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีทุกคนที่ชอบเรื่องผีด้วยฮะ เรื่องที่เล่าต่อไปนี้จะเป็นเรื่องเล่าแล้วกัน เรื่องเล่าของเมืองนอก เหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ของมันเกิดที่เวอร์จิเนียนะ จะเป็นช่วงที่ว่าลอยตะเข็บแล้วจะไปอีกรัฐหนึ่ง แถบตอนนั้นก็จะเป็นบ้านที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรดีบ้านชาวสวนแล้วกัน เหตุการณ์เกิดที่ว่ามีครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวเอริก เขาได้หาสถานที่หาบ้านที่ว่าจะมาอยู่กับครอบครัวนะฮะ แล้วเขาอยากได้แบบชานเมืองเงี้ย ก็มาเจอบ้านหลังหนึ่งคือที่นี่ คราวนี้ ต้องบอกกันว่าอลันเอริกเป็นคนพ่อนะครับ แล้วก็โรสเอริกเป็นภรรยา แล้วก็โทนี่ คือจะมี3ชีวิตอยู่ในนี้ตระกูลเอริก ในวันที่เขาย้ายมาเนี่ย เขาก็ได้จัดแจงทุกอย่างนะฮะคือต้องบอกลักษณะบ้านก่อนว่า บ้านเนี่ยมันจะมีเป็น บ้านหลังชั้นเดียวนะฮะชั้นเดียวแล้วก็จะมีเป็นชานด้านหน้ายื่นออกมาเป็นพื้นที่ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ คราวนี้ด้วยการที่ว่าครอบครัวเอริกเนี่ย ก็ได้รีบย้ายเข้ามาก็จัดแจงด้วยนั่นเขาเห็นแล้วว่าบ้านหลังเนี้ยมีห้องใต้ดินด้วยแต่คือตอนแรกอ่ะเขาก็ยังไม่ได้สนใจนะเขาคิดว่าเดี๋ยวเราจัดของข้างบนให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยเอาของที่เหลือไปไว้ห้องใต้ดิน ในวันแรกที่ว่าในการจัดของของตระกูลเอริกเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไร ก็จัดตามปกติ จนกระทั่ง เข้า ช่วงวันที่2ก็คือเราต้องเอาของไปไว้ห้องใต้ดินแล้ว เอริกอ่ะเขาก็มีกุญแจนะฮะจากเจ้าของ ในหน้าที่เขาให้กุญแจมาว่ามีกุญแจห้องทุกอย่างแล้วแม้กระทั่งกุญแจเปิดไปห้องใต้ดินนะฮะ กุญแจห้องใต้ดินเนี่ย จะเป็นประตูแบบเหมือนประตูปกติประตูห้องเราแต่ว่าพอเราเปิดไปเนี่ยมันจะมีทางเดินลงไป คราวนี้ ด้วยการที่ว่ามันไม่ได้มีคนอยู่ที่เนี่ยนานแล้วนะฮะมันก็ต้องมีฝุ่นมีอะไรเป็นเรื่องปกติ เอริกก็เลยเอาของทุกอย่างที่ว่า มันเกินละเกินจากที่ว่าเขาจัดแจงเนี่ย เขาก็เอาลงไปห้องใต้ดิน ในห้องใต้ดินก็จะมีอะไรบ้างนะฮะก็จะมีพวกท่อลงท่อน้ำอะไรนะแนวระบบ ประปาของเขาอยู่ที่ใต้ดินด้วยแต่ว่าตอนที่เอริก ไม่ใช่เอริกอลันเอริกนะฮะคุณพ่อ ได้ลงไปเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นว่ามันมีของบางอย่างที่ว่ามันคาอยู่ห้องใต้ดินอยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นบางส่วนนะครับ ตอนที่ว่าอลันเนี่ยลงไปเนี่ยแล้วก็บอกกับโรสว่าเอ๊ะเธอ มันมีของเก่า อยู่ข้างใต้ด้วยนะฮะ โรสก็เลยบอกกับอลันว่า เอ๊ะน่าจะเป็นของเก่าจากครอบครัวก่อนหรือเปล่าเขาไปไม่หมด อ่ะ คราวนี้ด้วยการที่ว่าอลันเนี่ยเขาจะเอาของมาเก็บเขาก็ดูเอ๊ะมันมีของเก่าอยู่เขาเลยลองรื้อข้างล่างดูก่อน ว่าอันไหนมันใช้ได้นะฮะ มันก็จะมีหีบ อยู่อันนึง ตอนแรกเอริกว่าจะเปิดแล้วแต่ว่า เดี๋ยวไว้ที่เอาไว้ไปทีหลังนะเอริกก็ออกมาก่อนแต่ว่าคราวนี้เขาก็ไปเจอกระดาน วีจากระดานวีจาคืออะไรคือกระดานผีลูกแก้วของฝรั่งนะฮะที่ว่าเขาจะเป็นไม้แล้วก็มีตัวอักษรแล้วก็จะมีตัวอักษรแล้วก็จะมี รูตรงกลาง เพื่อที่ว่าจะได้เรียงตัวอักษร ด้วยการที่ว่าอลันเนี่ย เขาเป็นคนชอบของเก่าอยู่แล้ว เขาก็เลยบอกกับโรสว่าเฮ้ยเธอมีกระดานวีจาด้วย เราเอาไปข้างบนไหมตกแต่งตรงห้องนั่งเล่น มันก็สวยดีนะ อันนี้คือความรู้สึกของอลันนะฮะ แต่ว่าโรสเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันจะดีแต่เธอมันจะมีอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยอลันก็เลยบอกว่าเอ้ยคิดมาก มันก็สวยดีนะเป็นไงเก่าๆสวยดีฉันชอบอะเอาไปตกแต่งแล้วกัน ด้วยการที่ว่าโรสเขาก็ตามใจอลันนะฮะก็ไม่เป็นไร เราเอาขึ้นไป คราวนี้ บอกสภาพด้านล่างก่อนนะฮะตอนนี้อลันเนี่ยเขาได้เอาของ แยกออกมาแล้ว แล้วก็ไอหีบอันเนี้ยที่อลันยังไม่เปิดว่าว่างๆค่อยเปิดดูนะฮะเขาก็ดูว่ามีอะไรมีพรมเก่าๆมั่งอะไรมั่งของเก่าบางอย่างบางส่วนที่ว่าเขาไม่ได้สนใจสนใจแค่กระดาน วีจาเดียว พอเอากระดานวีจาขึ้นไปของทุกอย่างเอาเก็บลงมาก็คืออลันได้เอาของของเขาอะไปเก็บแทนที่เดิมของที่เขาเลือกมานะ แล้วก็ไอหีบอันเนี้ยตอนที่ว่ามันอยู่ช่วงใต้บันไดเนี่ย ที่ว่าเขาเลือกมาเนี่ยเขาก็เอามาไว้ข้างนอกก่อนเผื่อว่างได้เปิด พอได้เตรียมของเสร็จทุกอย่างปุ๊บ เอากระดานวีจา ไปวางที่ไว้ที่ห้องรับแขก ห้องรับแขกเขาบอกก่อนนะว่า มันก็จะมีโซฟาแล้วก็มีทีวีนะฮะ แล้วก็จะมีพวกเตาผิงนี่คือห้องรับแขกของเขา แล้วก็จะมี ห้องของอลันกับโรสก็คือห้องของพ่อกับแม่นี่แหละตรงตระกูลเอริกเนี่ยแยกออกมานะครับแล้วก็จะมี ห้องของโทนี่คือลูกนะฮะลูกชาย ไว้อีกจุดหนึ่งประมาณนี้แล้วกัน คราวนี้พอมาวันที่3 <coughs> เหตุการณ์บางอย่างมันก็เกิดขึ้นคือ วันนั้น อลันกับโทนี่ไม่อยู่นะฮะอยู่แต่โรส โรสก็ เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนแม่บ้านนะฮะก็คอยเก็บกวาดทำความสะอาดเตรียมข้าวแล้วเนี้ย โรสเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่ห้องรับแขกนะครับ แต่โรสก็ได้ยินเสียงบางอย่างมันหล่นในห้องครัวคือพวกจานมันหล่นลงมา โรสก็เลยไปดู มันก็มีการหล่นมาจริงๆนะฮะ โรสว่าเฮ้ยมีหนูหรือเปล่าอะไรเงี้ยโรสเก็บกวาดไปเก็บกวาดส่วนที่หล่นไป เสร็จสักพักอลันกับโทนี่ ลูกชายเนี่ย ก็ได้กลับเข้ามา โรสก็ได้บอกกับอลันว่าเฮ้ยเธอ มันมีของตกลงมามันมีหนูหรือเปล่าเธอดูให้หน่อย คราวนี้ พออลันกลับมานะฮะ กับโทนี่ก็ให้โทนี่ไป อาบน้ำแล้วก็ไปอยู่ในห้องเขาก่อน ส่วนอลัน ก็มาดูนะฮะดูตาม ชั้นวางจานว่ามันมีรูหนูไหมอะไรไหมอลันก็ดูมันก็ไม่มีนะ หรือว่ามันมีตัวอื่นๆเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ก็คือคำพูดของอลันฮะ คราวนี้โรสก็ รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเฮ้ยเธอถ้าเผื่อมันมีสัตว์อย่างอื่นเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วนะจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขามาตรวจดูไหม อลันก็บอกอย่าพึ่งแล้วกัน นี่คือคำพูดของอลันครับว่าอย่าพึ่งแล้วกันเราก็อยู่กันก่อน ตอนนี้วันที่4มันเป็นช่วงที่ว่า โทนี่เนี่ย คือลูกชายเนี่ยเขาย้ายจากรัฐอื่นมาเนี่ยเขายังทำเรื่องในการที่ว่าเข้าโรงเรียนยังไม่ได้นะฮะ ก็คือโทนี่เนี่ยก็อยู่ถ้าบ้านเราก็อยู่ประมาณชั้นประถมนะฮะก็มาสักป.4 แต่ว่าของที่นู่นเนี่ยเขาเรียกยังไงผมไม่แน่ใจนะ ก็เลย โทนี่ก็เลยเหมือนว่าเด็กไม่เรียนเหมือนว่าต้องโดน drop ไปด้วยการงานของทางบ้านต้องย้ายมาต้องโดน drop ไปก็ก็อยู่กับบ้านก่อนไม่ได้เรียนนะฮะ กลายเป็นว่าการใช้ชีวิตอยู่ของที่บ้านก็คือ ถ้าเผื่อโทนี่ไม่ได้ไปไหนคือหลังๆคืออยู่บ้านกับแม่นะฮะ แล้วก็อลันก็ไปทำธุระไปเรื่องงานข้างนอก คราวนี้ มันมีอยู่วันหนึ่งที่ว่า โรสเนี่ย เขาได้ตื่นมากลางดึกนะครับด้วยความที่ว่าเขา หิวน้ำนะฮะน่าจะเป็นช่วงแบบอาทิตย์หนึ่งแล้ว เขาก็หิวน้ำเขาออกมากินดื่มน้ำ แต่พอเขาก็ได้ยินเสียงลูกชายของเขาเนี่ยโทนี่ เหมือนเขาคุยกับใครสักคนเนี่ย ในห้อง คราวนี้ พอโรสเนี่ยได้ฟังเสียง ก็สงสัยนะครับก็เลยเคาะประตูแล้วก็เปิดไปหาโทนี่นะฮะ สภาพของโทนี่ก็คือนั่งอยู่กับพื้นและมีของเล่นเนี่ยวางไว้ตรงหน้าของโทนี่แล้วก็โทนี่ก็หันไปทางกำแพง คือลงจากเตียงมานะฮะแล้วก็นั่งเล่นอยู่ข้างล่าง แม่ก็เลยถามว่าโทนี่ ลูกเล่นกับใครอะลูกอ๋อ เล่นกับโทนี่ เล่นกับจอนนี่ ก็คือเขาก็หันไปทางกำแพงแล้วเรียกกับจอนนี่นะฮะ แม่มันไม่มีใครนะลูก อ๋อตอนที่แม่เปิดประตูมาจอนนี่ก็หายไปแล้ว นี่คือคำพูดของ โทนี่นะฮะที่เป็นลูกชาย คราวนี้ แม่คิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ของเด็กเด็กที่ว่ามีเพื่อนในจินตนาการนะฮะ แม่ก็เขาก็เลยไม่อะไรมากนะครับก็แม่บอกว่าก็อย่าเล่นดึกละการไปนอนได้แล้วอะไรอย่างนี้ คราวนี้ ตอนที่ว่าคุณแม่กลับมาเนี่ยคุณแม่เขาก็ยังไม่ได้คุยกับอลันนะฮะคือคุณพ่อเขานอนอยู่ ตอนเช้า ที่ว่าเจอหน้ากันเนี่ย คุณโรสเขาก็เลยบอกกับอลันว่า เฮ้ยเธอ โทนี่เขาแบบมีเพื่อนในจินตนาการอ่ะ มันน่าเป็นห่วงนะ อลันบอกว่าคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนเนี้ยโทนี่อ่ะเขายังไม่ได้ไปเรียนเขาอาจจะมีเพื่อนในจินตนาการอยู่ ก็เดี๋ยวไปเรียนแล้วมีเพื่อนแล้วอาจจะดีขึ้น นี่คือความคิดของอลันนะฮะ ชีวิตประจำวันของอลันก็คือพอเลิกจากงานมา พอหลังจากรับประทานข้าวเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีมุมเฉพาะก็คือในห้องรับแขกนี่แหละ เขาก็จะมีเบียร์นะฮะมาดื่มก็นั่งกับโซฟาตัวโปรดแล้วก็ดูทีวีไปนี่คือชีวิตประจำวันของอลันนะฮะ แล้วไอ้กระดานวีจาเนี่ยอลันอ่ะเขาก็จะตั้งไว้ตรงกลาง ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ตัวกระดานวีจาเนี่ยเขาจะมีแท่นอยู่ มีแท่นโต๊ะอยู่แล้วก็วางกระดานวีจาเนี่ยไว้แบบมุมที่ว่าตรงเปิดประตูเข้ามาฮะตรงริมประตู ดูแล้วแบบมันดูสวยดีนะก็เลยเอามาวางไว้ คราวนี้ไอ้ตัวชี้อักษรเนี่ย มันไม่ได้อยู่ตรงกลาง มันไปชี้ตรงตัว J อะไรก็งง อ่ะชี้ไปที่ตัว J เอาเขาวางไว้ตรงกลางไม่ใช่เหรอ เขาเลยอ่ะมาวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิม คราวนี้ อะไรก็ไปถามรถว่าเฮ้ยเธอได้ไปซนกับอะไรกับไอ้กระดานวีจาหรือเปล่า บอก เห็นมันไปชี้ตัวอักษรตัวอื่น รถก็เลยบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ยุ่งนะเธอฉันกลัวไอ้ของนี้ตายฉันไม่ได้ยุ่งหรอกฉันก็ไม่ได้สนใจด้วย ทีนี้อลันก็เลยไปถามโทนี่ว่าโทนี่ ลูกได้ไปยุ่งอะไรกับไอ้ตรงนี้ไหมไอ้ตัวกระดานนี้ไหมโทนี่ก็บอกว่าไม่ได้ยุ่งครับ นี่คือคำพูดของโทนี่นะฮะ คราวนี้ มันก็ยังมีเหตุการณ์ที่ว่า มีของหล่นอยู่อีก ก็สมมติก็จะเป็นของในครัวนะฮะที่หล่น รถก็ไปดู ก็เก็บขึ้นมานะฮะโทนี่ก็ดู มันคือตัวอะไรนะฮะมันหล่นเงี้ยบางทีก็ ของในบ้านจุดอื่นก็มีการแบบหล่นลงมาอีกหรือว่าก็จะมีของพวกเก้าอี้มันไม่ได้อยู่ที่เดิมมันมีการเลื่อนขึ้นมาก็มีการถกถามกันว่าเอ้าเธอทำไหมอะไรเงี้ยเธอไม่ได้ทำอะไรเงี้ย ก็มีการถกเถียงกันนิดหนึ่งนะฮะ คราวนี้ คุณแม่ ก็ได้ออกมานะฮะกลางดึกอีกทีนึงเขาก็ไปดื่มน้ำเหมือนเดิมเลย ก็ได้ยินเสียงของโทนี่เนี่ย เล่นกับใครบางคนอยู่ แม่เลยเหมือนเดิมครับเข้าประตู ไปหาโทนี่ว่าลูกเล่นกับจอนนี่แล้วเหรอเล่นกับใครเหรออะไรเงี้ยเล่นกับจอนนี่แล้วเหรอเพื่อนในจินตนาการ บอกใช่ครับแม่เล่นกับจอนนี่ก็คือมันก็ประมาณสัก 4 ทุ่มแล้วอ่ะ4 ทุ่มมันก็ดึกนะสำหรับเด็ก แม่ก็เลยบอกว่าโทนี่ก็อยากเล่นดึกนะก็นอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้มันมีคำพูดของโทนี่ว่า จอนนี่ เขาบอกว่า มันมีของ อยากให้น้องเขา แม่ก็เลยถามว่าอะไรล่ะลูกมันอยู่ใต้ดิน จอนนี่ว่ามันอยู่ห้องใต้ดิน แล้วไอ้ที่เขามาเล่นกับผมอะเพราะว่าผมอะชื่อเหมือนกับน้องเขา ชื่อโทนี่เหมือนกันเขาเลยมาเล่นด้วย อันนี้คือคำพูดของโทนี่นะฮะแม่เขาก็ขนลุกแล้ว คราวนี้ ตอนเช้าขึ้นมาคุณแม่ เขาก็ บอกคุณพ่อว่า เฮ้ยเธอโทนี่เขาบอกมาอย่างเงี้ยว่าเพื่อนในจินตนาการอะชื่อจอนนี่อะเพราะว่ามันมีของบางอย่างอะอยู่ห้องใต้ดิน แล้วก็ที่จะมาเล่นกับโทนี่เพราะว่าชื่อเหมือนกับน้องเขาชื่อโทนี่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเป็นวันที่ว่าอารันต้องไปทำงาน เขาก็เลย บอกกับแฟนว่าบอกกับโรสว่า เดี๋ยวฉันเลิกงานมาเดี๋ยวฉันค่อยมาดูอีกทีกัน คราวนี้พอกลับมาจากการเลิกงานเนี่ย อลันเขาก็นิสัยเดิมเขาเหนื่อยนะฮะเขาก็พักผ่อนเสร็จปุ๊บเขาก็มาอยู่จุดเดิมนะฮะ นั่งจิบเบียร์ตรงทีวีกันเขาลืมไปเลยว่าบอกกับโรสว่ายังไง คราวนี้เขาก็เห็นไอ้กระดานเนี่ย ตอนที่เขาเดินจะออกจากห้องนะเขาก็เห็นกระดาน ว่ามันเลื่อนไปที่ตัวโอ แทนที่ว่ามันจะมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะฮะ อยู่ที่ตัวโอ คราวนี้เหมือนอลันเขาปฏิปต่อว่า J แล้วก็ O โจ จอนจอนนี่หรือเปล่า นี่คือความรู้สึกของคุณพ่อนะว่าปฏิปต่อว่า เขาพยายามสื่อสารว่า ตัวเขาอะชื่อจอนนี่ คราวนี้คุณพ่อเขานึกได้ว่าเมื่อเช้าอะคุยกับโรสว่า จะไปดูห้องใต้ดินกันคราวนี้ พอ ลุกขึ้นมาเห็นกระดานเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บรีบลงไปห้องใต้ดินเรียกทุกคนเลย เรียกทั้ง โรสและโทนี่นะฮะภรรยาและลูกชายมาเขาด้วยมาเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นของในหีบเนี่ยเขาลืมว่าเขาจะดูเนี่ยพอเปิดขึ้นมาดูปุ๊บกลายว่ามันมีเอกสาร บางอย่างนะฮะ มันมีเอกสารบางอย่าง ก็คือเหมือนว่าเป็นพวกวันเดือนปีเกิดของเขาเนี่ยเอกสารเกี่ยวกับพวกเด็ก แล้วนี่มันก็มีพวกตุ๊กตาด้วย นะฮะมันมีตุ๊กตาตัวหนึ่งมันเหมือนตุ๊กตาโบโซ่ อยู่ในกล่องด้วย คราวนี้อลันเขาก็ดูเอกสารดูคราวนี้ไม่มีรูปถ่าย มันมีรูปถ่ายด้วยรูปถ่ายเขาขึ้นมาดู เสร็จปุ๊บโทนี่บอกว่านี่ไงจอนนี่ คือรูปถ่ายเนี่ยเก่ามากเลยนะ เก่ามากเลยแต่ว่าโทนี่ว่าเนี่ยคือจอนนี่ คราวนี้พ่อเขาดูเอกสารเสร็จปุ๊บมันไม่ได้มีชื่อแค่จอนนี่มันมีชื่อของโทนี่ด้วยแล้วก็ มันมีรายละเอียดว่าบราวน์ก็คือเป็นตระกูลบราวน์ ก็คือมีจอนนี่บราวน์กับโทนี่บราวน์ คราวนี้คุณพ่ออลันเนี่ยคิดว่า โทนี่บราวน์เนี่ย น่าจะเป็นคนน้อง เขาก็เลย ไปถามนายหน้าว่าตระกูลบราวน์เนี่ยเคยอยู่ที่นี่มาก่อนใช่ไหม นายหน้าบอกใช่ครับแล้วตอนนี้ตระกูลบราวน์อยู่ที่ไหน เขาก็เลย บอกว่าตระกูลบราวน์เนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะไปอยู่อีกรัฐหนึ่ง คราวนี้เขาหาข้อมูลติดต่อ จนเจอตระกูลบราวน์ว่าอยู่ที่นี่ คราวนี้คุณพ่อ เขาก็เลย เอาไอ้หีบเนี่ยไปที่บ้านของตระกูลบราวน์เพราะคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ว่าจอนนี่อยากจะให้กับโทนี่ที่เป็นน้องชาย นี่คือความคิดของคุณพ่อนะฮะ พอนั่งรถไปเจอโทนี่ ก็คือเปิดประตูไปเนี่ยเขาก็ถามว่าโทนี่บราวน์อยู่ที่นี่ไหม ก็คือคนที่เปิดประตูคือโทนี่บราวน์ก็คืออายุเยอะแล้ว อายุประมาณ สัก35แล้ว35เข้าจะ40แบบประมาณนี้นะเขาบอกตัวผมเอง คราวนี้เขาก็บอกว่า มันมีหีบอันเนี้ยที่ว่าตกค้างอยู่ในบ้านเก่าเขาอะ เอามาให้ พอโทนี่บราวน์ได้เปิดขึ้นมาปุ๊บเขาเห็นตุ๊กตาโบโซ่เขาก็น้ำตาไหลเลย เขาบอกว่า พี่ชายเขาอะจอนนี่อะ เขาป่วยเขาไม่ค่อยสบายแต่เขาชอบเล่นไอ้ตุ๊กตาโบโซ่เนี่ยกับเขาแล้วเขาบอกว่า สักวันหนึ่งเขาเบื่อแล้วเขาจะให้กับโทนี่ นี่คือคำพูดของโทนี่บราวน์นะฮะ แต่ว่าเหตุการณ์คือ จอนนี่ได้เสียชีวิตไปก่อน ตอนนั้น ของทุกอย่างของจอนนี่ก็ได้เก็บลงไปนะฮะคือคุณพ่อแม่ได้เก็บลงไปคือโทนี่ลืมไปเลยลืมไอ้ตุ๊กตาโบโซ่นี่ไปเลย จนกระทั่ง ช่วงที่ว่าเขาได้ย้ายออกมาเนี่ยเขาก็ลืมกันว่ามันยังมีของพวกนี้อยู่ คราวนี้อลัน ก็เลยถามว่าช่วงที่ว่าอยู่ที่บ้านหลังนั้นน่ะเขาได้เจออะไรไหม โทนี่บอกว่าเขา เห็นแค่ว่ามันมี เงาของพี่ชายหรือลักษณะเงาลางๆที่ ตัวเท่ากับพี่ชายเนี่ย คอยแวบไปแวบมาตลอดนะฮะ คราวนี้ทางบ้านก็คิดว่ามันน่าจะเป็นความจิตตกของโทนี่ที่ว่าคิดถึงพี่ชายนะฮะ เขาเลยพยายามย้ายออกมา ซึ่ง ตระกูลบราวน์เนี่ยย้ายจากที่นี่มาหลายสิบปีแล้ว คราวนี้อลันโรสแล้วก็โทนี่ก็คิดว่าเรื่องราวน่าจะจบ แต่แปลกที่ว่า หลังจากเอาหีบไปแล้วเนี่ย โทนี่ไม่เจอจอนนี่เลยนะ ไม่เจอจอนนี่เลย คือคุณแม่เขาถามกับโทนี่ว่าได้เจอจอนนี่อยู่ไหมไม่เจอแต่คราวเนี้ย ไอ้ของที่มันหล่นกับไอ้ของที่ว่าเก้าอี้ที่ยังเลื่อนอยู่เนี่ย มันยังขยับอยู่มันยังมีเหตุการณ์เดิมๆอยู่ คราวนี้ โรสก็เลยถามกับอลันว่าเฮ้ยเธอ บ้านเราแปลกๆนะ ทำไมเหตุการณ์พวกนี้ยังมีอยู่อ่ะ ลองไปถามผู้รู้หรือว่าอะไรไหมลองไปแบบสายมูเตลูไหม คราวนี้ด้วยความที่อลันเขาอยากให้โรสเขาสบายใจ เขาก็เลยลองไปถามเพื่อนๆที่ทำงานว่า ยังพอมีแบบ แม่หมอไหมพวกสื่อจิตวิญญาณอย่างเงี้ยพวกร่างทรงเงี้ยแนะนำให้เขาหน่อย คราวนี้เพื่อนที่ทำงานของอลันเนี่ยเขาก็ เป็นสายมูเตลูเหมือนกันเขาบอกว่ามีนะฉันเคยไปถามแม่หมอคนหนึ่งชื่อเลนย่าว่า เหตุการณ์ในบ้านหรือว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยมันมีไหมมันก็จริงนะเธอลองดูไหม อะไรไม่มีทางเลือกลองหาวิธีติดต่อกับแม่หมอเนี่ยก็เจอแม่หมอเลนย่า เขาก็เลยเชิญแม่หมอเนี่ย มาที่บ้านของเขา ในตอนที่ว่าแม่หมอเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย เขาก็ใช้จิตสัมผัสกันนะเขาก็สื่อมาว่า มันมีวิญญาณของผู้ชายคนหนึ่ง อยู่ที่นี่ เขายังวนเวียนสื่อสารพยายามติดต่อกับคนในบ้านตลอดนะฮะ คราวนี้ อลันก็เลย ถามว่าแม่หมอครับ ไม่ใช่เด็กใช่ไหม ไม่ใช่เด็กไม่มีวิญญาณเด็กแล้วมีแต่ผู้ชายคนหนึ่ง สภาพเป็นยังไง แม่หมอเขาก็ใช้สมาธิอยู่พักหนึ่งนะฮะ ว่า เขาลักษณะเป็นไงเขาบอกว่า ลักษณะเหมือนคนยุคคาวบอย คราวนี้อลันกับโรสเนี่ยเริ่มหวั่นใจแล้วเฮ้ย ทำไมมันมีคนยุคคาวบอยด้วยวะ คราวนี้เขาก็เลยถามแม่หมอแม่หมอครับช่วยถาม คนนี้หน่อยว่า เขาอะ ชื่ออะไร แม่หมอก็นั่งสมาธิ เราถึงบอกว่าชื่อทอมมี่ แล้วทอมมี่ต้องการอะไร แม่หมอก็สื่อจิต มาบอกว่าทอมมี่ เขาอยากให้พวกคุณเนี่ยเอาศพของเขาออกมา จากพื้นที่ เพราะเขาอยู่ที่นี่นานแล้ว อยากให้เอาศพของเขาออกมา คราวนี้ เรื่องใหญ่อลันกับโรสตกใจละก็เลยถามแม่หมอครับ ช่วยให้ทอมมี่เนี่ยที่ว่าเป็นวิญญาณเนี่ยบอกหน่อยได้ไหมว่า ศพของเขาอยู่ตรงไหน แม่หมอก็เดินตามเลยปึ๊บปึ๊บรับตาม แล้วก็ชี้เลยว่า อยู่ตรงชานด้านนอก ก็คือชานด้านนอกมันเป็นชานไม้ออกมานะฮะทุกคนน่าจะนึกออกแล้วก็เนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้ขุดอะไรเลย มันเป็นดิน คราวนี้ จะขุดอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็เลยไปตามนายอำเภอมาเลยผู้ดูแลเนี้ย บอกว่า คืออารันอะไปแจ้งกับนายอำเภอว่าผมคิดว่าน่าจะมีศพตรงเนี้ยครับ คือพูดกับ เนี่ยเจ้าที่โดยตรงเลยว่าแบบเจอกับแม่หมอเรนย่าเนี่ยเขาว่ามันศพมันมีอยู่ตรงเนี้ยช่วยหน่อยได้ไหมหาคนไปขุดอะไรหน่อยได้ไหม ทำเรื่องขึ้นมา ด้วยความที่ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็รู้จักกับ คุณแม่หมอเรนย่านะฮะ ว่าเขาอะแม่หมอเนี่ยเคยชี้จุด ของ ศพเอยหรือว่าติดต่อวิญญาณคือเป็นคนดังนั้นเลยเขาก็เลยมีความเชื่อส่วนหนึ่งว่ามันน่าจะมีจริงๆ เขาก็เลย อีกวันหนึ่งที่ว่าหลังจากแจ้งแล้วเขาก็เตรียมคนมาเจ้าที่มาก็รื้อเลยรื้อไม้ไอ้ตรงระเบียงตรงไอ้ตรงชานออกมา เตรียมขุดเลยเพราะแม่หมอชี้ว่าอยู่นี้ ขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไป ลึก ประมาณหนึ่งเลยมาเจอโครงกระดูก แล้วก็มีชุด ที่ว่าเป็นชุดในยุคคาวบอยใส่อยู่ เชื่อไหมว่าไอ้ศพของทอมมี่เนี่ยเขาเฉียดออกมาจากห้องใต้ดินประมาณ2 เมตร ซึ่งคนที่ทำบ้านเนี่ยไม่เจอศพของทอมมี่นะฮะ พอเอาขึ้นมา เอาโครงกระดูกขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันมีรอยที่ว่ามันมีการยิงกระสุนเข้าไปในหัว ของ ทอมมี่นะฮะ มันจะมีร่องรอยของกะโหลกที่ว่าโดนยิงเข้าไปยังมีชิ้นส่วนของ ลูกกระสุนอยู่ เขาก็เลยคิดว่า ทอมมี่เนี่ย น่าจะอยู่ในยุคที่ว่ายุคสมัยคาวบอยเลย เพราะว่าเส้นทางตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นเส้นทางที่ว่าการ เขาเรียกว่าอะไร ของการสัญจรของการใช้ม้านะฮะแล้วคิดว่าทอมมี่เนี่ย อาจจะโดนยิงหรือว่าด้วย การทะเลาะวิวาทกับในกลุ่มหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ก็เลยโดนฝังลงไปในพื้นที่ตรงนี้ แล้วเนี่ยด้วยการที่ว่า เวลามันผ่านไปมันมีการถมที่ด้วยอะไรด้วยทำให้ ศพของทอมมี่มันอยู่ลึกกว่าเดิม คราวนี้ เขา อารันเนี่ย สงสัยอะไรบางอย่าง ก็เลยไปถามกับโทนี่บราวน์อีกทีว่า คุณโทนี่บราวน์ครับ ตอนที่ว่า คุณอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยคุณจำได้ไหมว่า มันมีการหลุดของสิ่งของไหม ด้วยการที่ว่าโทนี่บราวน์ในตอนนั้นเนี่ยก็อายุไม่เยอะนะฮะยังเด็กอยู่ประมาณสัก10 ขวบ นี่คือช่วงที่ว่าก่อนที่เขาจะย้ายออกมานะ10 ขวบ เหมือนเขาจำได้ว่า แม่ของเขาเนี่ยเคยบ่นว่าเอ๊ะทำไมของมันไม่อยู่ที่เดิมมันมีการหล่น อะไรอย่างนี้อยู่นะฮะของจานเอ่ยอะไรเอ่ย คือเหตุการณ์อะ คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับที่ว่าครอบครัวของเอริกนะฮะ อันนี้คือเอริกเขาสงสัยก็เลยไปถามทีหนึ่งจากข้อมูลของโทนี่บราวน์นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเล่านะฮะ เรื่อง1บ้าน2วิญญาณนะครับ ก็ผมรู้ก็จะคอยติดตามนะฮะก็คอยแล้วก็ช่วยกดไลค์และก็ Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม